เนี่ยกำลังจะตัดหน่อนี้น้องงาม นี่ หน่อใหญ่ มีข้างในนั่นอีกหน่อหนึ่งกอนี้กำลังจะตัดนะคะ เห็นเปล่า นี่ นี่ ได้แล้วหนึ่งหน่อ สวยงามมาก